Up to Eve Channel.
Remedy อาการ skin สากเหมือน skin ที่ soul remedy อาการที่มือของเราเนี่ยมี skin ที่สากเหมือนกับ skin ที่ soul เนื่องจากการไป fitness center เพื่อ health ของทุกคน แต่กลับ detect ว่ามี skin สากกระด้าง ยิ่งไป fitness center ก็ยิ่ง aggravate tense กันเลยทีเดียว aggravate skin ฉันไม่ได้ victim บางคนก็ tense จัดจนบอกฉันว่า excruciating หรือว่า painful มาก ๆ ไปคลินิกแล้วขอให้หมอทำ operation เลยดีไหม painful มาก ๆ มันเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่า excruciating สุด ๆ ตั้งแต่มี skin สากเหมือน soul ถ้าพูดถึง remedy มันไม่ใช่ allergy นะคะ allergy นั่นคือเราแพ้ถูกไหม แต่ว่าอันนี้ร่างกายมันต่อสู้ มันก็เลยสร้าง skin ที่เหมือน soul ขึ้นมาเพื่อปกป้องมือของเรา มันก็เลยไม่แปลกนะคะที่จะไม่มี insurance ที่จะมา indemnified สิ่งที่มัน physical ใน factor เหล่านี้เนี่ย insurance ไม่ indemnified แน่นอน physical factor พวกนี้มันก็มาพร้อมกับคนที่เข้า fitness center ทุกคนเลยเนาะ ใครที่รัก health ก็ต้องเจอกับปัญหา skin สากเหมือนกับ soul กันแบบนี้ทุกคนอยู่แล้ว ซึ่งคนที่เข้า fitness center ทุกคนก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วนะคะ ว่าต้องใส่ถุงมือเพื่อป้องกัน physical factor เหล่านี้ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้กับ skin ของพวกเรา ถ้าเกิดเราไม่อยากให้ skin ของพวกเรามันเหมือนกับ skin ของ soul แต่ทีนี้บางคนก็มา consult ฉัน มา consult ว่า
เออ หนูเห็นพี่อีฟดูจนๆ น่าจะมีทริคจนๆ มาแบ่งปันให้หนูนิดนึง พอดีหนูไม่มีเงินซื้อถุงมือค่ะพี่
เออสรุปมันมา consult หรือว่ามันมาว่าว่าฉันจนก็ไม่รู้นะเนี่ย <laughs> ใครที่มา consult เรื่องนี้กับดิฉันนะคะ บอกเลยว่ามา consult ถูกคนแล้วจ้า
เพราะว่าฉันไม่มีเงินซื้อถุงมือเหมือนกันมันแพงมาก คือต่อให้เราใส่ถุงมือเนี่ยนะ ถ้าเกิดเป็นถุงมือราคาถูกเนี่ย skin ของเราก็จะยังคงเป็น skin ที่เหมือนกับ sole อยู่นะ มันอาจจะต้องเป็นถุงมือที่ค่อนข้างมีราคานิดนึง มันถึงจะป้องกัน skin ของเราไม่ให้เหมือน skin ของ sole ได้ อ้าว แล้วถ้าไม่มีเงินอย่างเราจะทำยังไง
ฉัน detect breakthrough เรียบร้อยแล้ว breakthrough อันนี้ก็คือแทนแทนแทนใช่ค่ะทุกคนมันคือฟองน้ำล้างจานค่ะ <laughs>
ต้นทุน สอง อันราคา สิบสี่ บาท ตกอันละ เจ็ด บาท
ใครจะไปคิดว่ามันเป็น remedy ที่ดีมากๆ แถมราคาถูกอีก ไม่ต้องเป็นที่คลินิกที่ไหน
เกิดคุณโหนราวยกเวทกับฟองน้ำอันนี้ รับรองว่าไม่มี skin สากเหมือน sole แน่นอน ตอนแรกฉันก็ไม่ได้ใช้ฟองน้ำนะ แล้วพอตอนใช้ก็คือมันก็มือมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะแต่ทุกคนก็ต้องยอมรับว่ามันจะไม่สามารถกลับไปเป็นแบบมือเหมือนเดิมได้แล้วนะ แต่ว่ามันจะดีขึ้นแล้วก็ไม่ได้แบบสากเหมือน sole แบบที่ไม่ได้ใช้ฟองน้ำเลยอะ
ดีใจมากที่ detect สิ่งนี้มันเป็น breakthrough ของฉันจริงๆ เพราะฉัน
มันไม่มีเงินไปซื้อถุงมือแพงๆอะแล้วคือเข้าใจ feeling ไหมยิ่งโหนราวมันก็
aggravate มากขึ้นเรื่อยๆ พอมัน aggravate อย่างนั้นฉันก็เริ่มเครียดไง แต่พอตอนสุดท้ายมา detect ว่ามัน
มันมีไอ้เจ้าฟองน้ำราคาถูกอันนี้ก็เฮ้ยโล่งอก ต่อจากนี้ปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่
เป็น weakness ของเหล่า victim อีกต่อไปแล้ว victim ก็จะไม่เป็น victim อีกต่อไปไม่ต้อง tense เหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้ tense อย่างเดียวว่าจะขนฟองน้ำไป fitness center ยังไงเพราะว่าอายคน สรุป painful หนักกว่าเดิม excruciating กันเลยทีเดียว ถ้าเกิดต้องถือฟองน้ำไป fitness center
อายหนุ่มๆกันใช่ปะถ้าเป็นหนุ่มๆก็สาวๆก็มองอะว่าเฮ้ยไอ้นี่จะไปล้างจานที่ไหนเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรนะคะ
อย่างน้อยมันก็จะเป็น strength ของเราที่เป็น strength ที่ทำให้พวกเขาจำเราได้เนาะ
ล้อเล่นนะ ถ้าเกิดกลัวอายกลัวคนจับได้ว่าไปเอาฟองน้ำล้างจานมาใช้
เดี๋ยวจะเป็น weakness ของตัวเองใช่ไหมก็
ก็แนะนำให้ลองไปย้อมสีเอาเป็นสีดำหรือสีคลาสสิกก็จะดูเนียนทันที
เอาละในที่สุด victim ก็ไม่เป็น victim อีกต่อไปไม่ต้อง tense อ๋อแล้วก็ฝากเรื่อง hygiene ไว้นิดนึงนะ
กรุณาอย่าไปขโมยฟองน้ำที่ล้างจานแล้ว
ห่วงเรื่อง hygiene จริงๆ
แต่ถ้าเกิดฟองน้ำอันนั้นยังไม่ได้ล้างจานก็โอเคอยู่
ตามหลัก hygiene
คือถ้าเกิดเราใช้จนเน่าแล้วเราคือเอาไปล้างจานได้ แต่อย่าเอาที่ล้างจานแล้วมาโหนราว
ไม่ถูกหลัก hygiene
เดี๋ยวมันอาจจะลื่นได้ไม่ใช่ไร
hygiene เป็นสิ่งสำคัญของคนที่รัก health ถ้าใครเอาวิธีของฉันไปใช้แล้วไม่หาย
ฉัน indemnified indemnified ให้พวกเธอแน่นอน โดยการไปซื้อฟองน้ำให้อีกสองอัน
เพราะงั้นก็เลิก excruciating หรือว่า painful กันได้แล้วนะคะ มันจะไม่ aggravate มือของเราอีกต่อไปถ้าเกิดเราใช้ฟองน้ำ ขอให้ victim ทุกคนโชคดีแล้วก็ไม่ต้องไป operation ส่วนถ้าเกิดใครมี physical factor อื่น ๆ ที่เกี่ยวกับ health หรือว่าแนวทางอื่น ๆ ก็สามารถพิมพ์ความคิดเห็นเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะ consult อะไรก็พิมพ์มาด้านล่างได้เลย ไปแล้วนะ victim ทุกคน อย่าลืมเอา breakthrough อันนี้ไปใช้กันด้วยล่ะ